และวันนี้ที่ผมจะมาแบ่งปันก็คือ ขั้นตอนในการสร้างทีมแบบออนไลน์ 100% นะครับ ที่ทำไมเราต้องทำออนไลน์ อย่างที่ผมบอกไว้ว่า คนส่วนใหญ่นะครับ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์ นะซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีเวลาออกไปเดินห้างเดินนั่นเดินนี่นะครับ น้อยมากนะครับ เราจะเห็นว่าชีวิตของเราอยู่บนโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายง่ายๆ ตัวที่เราอาจจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะกับมันมากนะครับ อาจจะใช้เวลาแค่วันละ 10 นาที 15 นาทีในการโพสต์นะครับ หรือว่า ทำการตลาดวันละชั่วโมงนะครับ ก็คือใช้เวลาน้อยมาก และเราสามารถที่จะมีเครือข่ายได้ง่ายๆจากการทำออนไลน์นะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้วิธีการทำออนไลน์แบบเบื้องต้นกันนะครับ อันนี้ระบบของ MBA Moomall Business Academy ที่เราได้สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ขั้นตอนในการที่จะสร้างเครือข่ายง่ายๆ ว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งส่วนสำคัญของการที่เราจะสร้างเครือข่ายจริงๆแล้วคอนเซปต์มันมีไม่เยอะนะครับ ก็คือการที่เราพาตัวเองเนี่ยเข้าสู่ระบบของออนไลน์ที่เราสร้างไว้ให้นะครับ ซึ่งในกลุ่มของ MBA นี้ก็จะมีเครื่องมือต่างๆไว้ให้ ซึ่งเราจะมีทั้งข้อมูลธุรกิจ นะครับ ข้อมูลการใช้งานแอป ขั้นตอนในการรับรายได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ในธุรกิจที่เราทำ เสร็จแล้วส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่เข้ามาอยู่กลุ่มนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์เองได้ เพื่อที่ทำการบอกต่อ แอปพลิเคชันของ moomall ให้คนในโลกของโซเชียลได้ทราบกัน เมื่อเราทำการบอกต่อทำการตลาดเนี่ย เราก็จะมีเครือข่ายเข้ามาหาตัวเรานะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ทำให้ทุกคนเป็น Advanced หรือว่าเป็น Expert ในการที่เป็นนักการตลาด นั่นไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเรา แต่เราต้องการให้คนทำการตลาดเป็น เพราะเราต้องการทุกคนทำได้ทุกคน มันไม่มีความจำเป็น เพราะทุกคนไม่ได้ไปเป็นโค้ชนะครับ เพื่อสอนการตลาดให้ใคร เราเรียนรู้เพื่อมีผลลัพธ์แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนใครอยากจะไปพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นโค้ชหรือว่าเป็นนักการตลาดมืออาชีพ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้จุดมุ่งหมายของระบบนี้ก็คือทำยังไงให้ทุกคนมี องค์กร 10 คนให้ได้เหมือนกันทุกคน นั่นคือเสร็จภารกิจของตัวเราแล้ว ถ้าทุกคนมีองค์กร 10 คน นั่นคือภารกิจของทุกคนเสร็จแล้วนะครับ งั้นวันนี้อาจจะมีบางคนนะครับที่สามารถสร้าง network ได้เป็น100คน อันนั้นก็คือมันเกินมาตรฐานของระบบไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าบางคนเขาทำได้แค่1คน 2 คน 3 คน แล้วเขาจะทำยังไงล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีเครื่องมือต่างๆ ให้เขาสามารถทำได้ 10 คนนั่นเอง นี่คือเป้าหมายของระบบนี้นะครับ